Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการ Theory of Love ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
พบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด
อืม
หัวใจเกินครึ่งร้อยมาแล้ว
แม่
อืม มาถึงนี่พูดกี่ทีก็ยัง ห้าสิบเลยเหรอวะ โอ้เยอะอยู่นะ
<chuckles>
เออ
จริงเยอะจริง
แล้วก็ ขอย้ำกันอีกสักรอบว่าในวันที่เราอัดรายการเราอยู่ที่อันดับเจ็ดใน
ครับ
Spotify โว้ย
หวังว่าตอนที่ตอนนี้มันออกรายการออกอากาศก็ยังอยู่อันดับเจ็ดอยู่เนาะไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ เออ หรือไม่ก็ไหลไปเลย ไม่รู้ไหลไปไหน
<chuckles>
หรือว่าไหลขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
แอบบอกคุณผู้ฟังเนาะว่าระหว่างที่ดูกราฟเราก็คิดว่าข้างบนหัวเราคือ Secret Sauce
อืม
คือ Secret Sauce คือคำนี้ดีของพี่พิก คือเราจะไป เราจะทำยังไงรายการเราถึงไปถึงตรงนั้นได้เนาะ แต่ถ้ามีลมใต้ปีกของทุกคน
<chuckles>
ที่ทุกคนรู้สึกว่า เอ้ยธุรกิจมันจะไปสำคัญเท่าความรักได้ยังไงคะพี่นาทีนี้นะ
อา
ก็ช่วยดันกันนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับผม
อืม
ขอบคุณนะครับ
ในอีพีนี้ ต้องบอกว่าเราพูดด้วย topic ที่พี่ปีชำนาญที่สุด
<chuckles>
Friend Zone แต่ว่า
<chuckles>
จะไม่ใช่เวอร์ชันที่เราเคยคุยกันในแบบ เพราะเธอ friendly พี่เคย friend zone
อือฮึ
เราจะคุยกันใน topic ที่เรียกว่ามองมุมกลับปรับมุมมองด้าน friend zone
อือฮึ
เขาเรียกว่าถึงจะยากแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ เออ
อา
มันมีมันมีมันมีช่องทางอยู่ ต้องบอกว่าจริงๆ พี่ปีใช้คำว่าชำนาญเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ใช้ชีวิตอยู่ในนี้นานมาก
เขาพูดหลายรอบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้จริงเปล่า
<chuckles>
อันนี้ไม่รู้นะ จริงเปล่า
เฮ้ย จิสมัยก่อนก็ประมาณนี้แหละ ก็แบบเราก็เป็นแบบจีบไม่เป็นไง ก็เราก็แบบอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยมานานพอสมควร
อ่า ภาษาพี่โอ๊ตปราโมทย์เขาเรียกอัง
จีบ คืออะไรนะ
เฮ้ยเอามือไปอังอัง
อ๋อ โอเค
<laughs> คือแบบอยู่รอบๆเป็นมวลยังไม่เข้า
<chuckles>
เออ
อะฮะ
คือพี่อยู่ใน friend zone จริงๆหรอ นี่นี่คือ inspire ที่พี่ชอบ research เรื่อง friend zone หรอ
ไม่ ไม่รู้มันเรียก friend zone เปล่า แต่ก็คือก็จีบไม่ติดเปล่าวะ มันก็คือเหมือนแบบอยู่แบบ มันก็ไม่ได้เป็นแฟน แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบ
ไม่แต่ว่าเป็นเพื่อนก่อนไหมอ่ะ
ไม่ ๆ ไม่เคยมีใครเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนเลย
ชอบ ชอบคำพอม คุณผู้ฟังพอมถามว่าเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนไหมอ่ะ ฝั่งพี่วีมีเสียงนกจิ๊บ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 
<chuckles> มีจริงๆโอ้โฮดีมาก
เหมือนเป็นจังหวะซิทคอมเหมือนแบบ
<chuckles>
เออ จังหวะซิทคอมแบบ พี่เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนไหมนกบินแควก
<chuckles>
<laughs> น่ากลัว ออกคือไม่ได้เริ่มจากการเป็นเพื่อน เพียงแต่จีบไม่ติด
อาใช่แต่ไม่
อืม ออกก็ไม่เรียก friend zone สิอืม
อ้าวเหรอโอเค
อืมอืม friend zone คือเป็นเพื่อนกันแล้วชอบเขา
อืม
พยายามเป็นเพื่อนที่คิดเกินเลย
อ
ไปเรื่อยๆแล้วมัน
ืมอือฮึ
ถูกหยุดไว้ตรงนั้นน่ะ
อือฮึ
เออ จริงๆเราอะข้อมูลที่เราเอามาใช้วันนี้เป็นสิ่งที่พี่ปีเคยพูดแล้วทั้งสิ้นทั้งมวล จะในช่องทางไหนก็ตามแต่เดี๋ยวจะ
ครับ
gather มาคุยกัน เราขอเริ่มใน
อืม
subtopic แรกว่าคำว่าเพื่อนไม่เหมือนกัน
อืม
ก่อนเลย เพื่อนของผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้พี่ปีก็พูดโคตรจะบ่อยเลย คือ
ครับ คือ คือผู้ชายมันความรับรู้ความ ความรักของผู้ชายผู้หญิงไม่ ไม่เหมือนกัน จุด spark เราคนละแบบ คือผู้ชายเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเพศที่สามารถที่จะมีลูกพร้อมกันได้หลายคนนะนี่พูดหลายครั้งแล้วก็คือพอเรามีลูกพร้อมกันได้หลายคนในทีเดียวเนี่ย เอ่อ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องตั้งท้องเหมือนผู้หญิงอะเนาะ ก็คือเรามีแฟนคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วเราก็สามารถมีลูกกับทั้งคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามได้
อืม
ในขณะที่
เอาว่าโดยวิวิตาศีลธรรมเนี่ยมันยิ่งมากยิ่งดีอยู่แล้วอืม
อ่าฮะ อ่าใช่ แต่ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยต่อให้เขามีแฟนหนึ่งสองสามเนี่ยยังไงเขาก็ท้องได้แค่ลูกคนเดียว เพราะฉะนั้นผู้ชาย
เหมือนต้องเลือกผู้เข้ารอบ
อ่าฮะผู้ชายก็เลยมีความได้เปรียบมากกว่าในการที่จะมีแฟนได้หลายคน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผู้ชายก็เลยจะพยายามเขาเรียกอะไรอ่ะหาโอกาสให้ตัวเองมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
เพิ่มความเป็นไปได้
อ่าฮะ
อ่า
ต้องต้องบอกว่ามันไม่ได้แบบผู้ชายแบบเฮ้ยกูเกิดมาเจ้าชู้หรือว่าต้องการที่จะเป็นคนแบบนี้นะแต่ว่ามันธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือ
ไม่ได้ตั้งใจ
เอ่อ อ่าฮะ
อืม
เมื่อเขาเจอเขาเรียกว่าเป็นคิวหมายถึงว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสัญญาณจากผู้หญิงเนาะไม่ว่าจะเป็นสัญญาณอะไรอ่ะเขาจะพยายามปรับให้มันเป็น positive ให้มากที่สุดเพื่อเขาจะได้ไม่พลาดโอกาสที่จะเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้น
อืม
หรือถ้าพูดให้น่าเกลียดนิดนึงก็เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการจะมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
ดีเทคความเป็นไปได้
ใช่เช่นผู้หญิงแบบ
ในความเป็นไปได้ที่ผู้หญิงลังเลเนี่ยผู้ชายไม่ลังเล
อ่าฮะ ใช่เช่นผู้ชายเอ่อเห็นผู้หญิงยิ้มให้อย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ก็ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ยิ้มให้ทุกคนอยู่แล้ว
อืม
เป็นแบบคน friendly เป็นแบบปกติอ่ะ
เจอออกบ่อยไป
อ่ะฮะ
อืม
ผู้ชายก็เฮ้ยเฮ้ยเขายิ้มให้เราอ่ะเขาต้องสนใจเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่สนใจเขาจะยิ้มทำไม
อ่าประมาณนี้ในขณะที่ถ้าสิ่งเดียวกันเกิดขึ้นกับผู้หญิงหมายถึงว่าผู้หญิงเดินมาแล้วผู้ชายยิ้มให้อย่างเงี้ยผู้หญิงจะไม่แบบ
ฮะ ไม่ได้คิดว่าเขาชอบอืม
เออ ถ้าคิดว่าเขาจะชอบเขาอาจจะผู้หญิงอาจจะไปปรึกษาเพื่อนก่อนเฮ้ยพี่คนนี้เขาแบบยิ้มให้อ่ะแกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบวะอะไรอย่างเงี้ย
บางเคสอะไม่เห็นด้วยเพื่อนบอก
อ่า อ่าฮะ
อืมแต่คนอื่นเห็นซะด้วยซ้ำ
<laughs> เออ
ซึ่งพี่ปีพูดมาเนี่ยเหมือนอ่านสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้มาแล้ว <laughs> คือแต่พี่ปีเหมือนพูดเรื่องนี้หลายรอบอะจน
อ่าฮะ อืม
เขาไม่ได้ดูสคริปต์แล้วมันตรงกับงานวิจัยงานนึงซึ่งอยู่ใน
ครับ
Journal of Social and Personal Relationship ชื่อนี้เราจะได้ยินบ่อยเขาพูดเหมือนพี่ปีทุกอย่างเลยแต่แค่ชองมาเป็นข้อๆเท่านั้นเองคือเขาใช้เขาจะคือกลุ่มงานวิจัยเนี้ยอันนี้พี่ปีก็เขียนมาในเว็บไซต์นะคะจริงสามารถหาแบบ
ครับ อืม
search Theory of Love Friend Zone ได้เลยด้วยซ้ำไปเนาะเราเอามาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆละกันเขาเอากลุ่มนักศึกษาทั้งชายทั้งหญิง
ครับ
มาสัมภาษณ์กันในใน topic เพื่อน slash แฟน โดยคำถามจะเป็นประมาณว่าคิดว่าเพื่อนคนนี้น่าสนใจแค่ไหนถ้าจะเป็นแฟน
อือฮึ อือฮึ
ให้คะแนนเป็นสเกล
อืม
หรือคิดว่าเพื่อนคนนี้สนใจเราไหมในเชิงแฟนกันน่ะเออคำตอบที่ได้ก็มีอย่างที่พี่ปีตอบมาเลยค่ะคือผู้ชาย
อือฮึ อือๆ
spark กับเพื่อนผู้หญิงมากกว่าที่ผู้หญิง spark กับเพื่อนผู้ชาย
อือฮึ
ก็เป็นไปได้อ่ะกูหาทุกความเป็นไปได้อยู่แล้วปกติ
อืม ใช่
แล้วอันนี้สิ่งนี้สองเพศเหมือนกันนะคือถ้ารู้ว่าอีฝั่งแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะสนใจเขามากขึ้นทันที
อือฮึ
อืมอันนี้ใครก็อยากได้รักตอบอะเนาะว่าง่ายๆเข้าใจกัน
ครับ
สถานะต่อผู้ของผู้ชายมีผลกับผู้หญิงสมมติถ้าผู้ชายโสดก็จะสนใจมากขึ้น
อืม อือฮึ
ถ้าเพื่อนผู้ชายคนนี้ไม่โสดผู้หญิงจะสนใจน้อยลงทันที
อือฮึ
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นผู้ชายแล้วแล้วก็ผู้หญิงโสดไม่โสดไม่สำคัญกับเขาเลยค่ะ
อา คุณเอาหมดอะ
อืม ผู้ชพี่ปีคำว่ากูเอาหมดของพี่อ่ะ <laughs> passion มันแน่นมากจริงเออกูเอาหมดอ่ะเออ
<laughs>
สามีฉันมีบอกว่าในสังคมชายล้วนอะผู้ชายต้องกล้าเข้าไว้ออม
อา
เออคือเราอ่ะจะชอบเจอแชทแบบหนักซ้ายอ่ะมันคุยคนเดียวอ่ะ
อืม
ไม่ว่าโปรไฟล์ฉันจะคบกับใครอยู่ยังไงเขาก็จะแสดงความรักของเขาอย่างท่วมท้นแต่เพียงผู้เดียวเออ
อะฮะ
เราว่าบางทีจะเป็นอ้นนะคะที่เจอ <laughs> บอกก่อนว่าสามีดิฉันนะคะไปอ่านแล้วเขาก็แบบเฮ้ยคุณผมเข้าใจเขาเว้ย
<chuckles> อา
เฮ้ยมันเข้าใจจริงๆด้วยนะคือเขาใช้คำว่าผู้ชายไม่รู้สังคมอื่นแต่ผู้ชายไทยอ่ะถูกสอนให้ต้องเข้าอ่ะ
อืม อา ใช่ๆ
ต้องกล้าเข้าอ่ะต้องพูดอ่ะ
อืม
เออแล้วมันก็จะไปสมัครกับที่พี่ปีบอกว่าก็ทุก possibility เราต้องมองอ่ะมันมันตัดตกไม่ได้เนาะอืม
ใช่ ใช่
ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไอ้จากจุดนี้เนี่ยถ้าสมมติเราไปแกล้งถามอ่ะนายปีเช่นเคยถามว่าคุณปีคิดว่าคุณออมสนใจคุณแค่ไหน
อืม อือฮึ
อ่าคุณปีอาจจะแปดครับแปดเต็มสิบ
ครับ
นี่ถามออมจริงออมอาจจะก็หกเต็มสิบประมาณนั้นมั้งคะ
อือฮึ อืม
คือเขาบอกว่าเป็นผู้ชายเป็นทุกคนด้วยนะ
อือ แนวโน้ม
<laughs> จะจะมากกว่าจะมากกว่าที่เขาให้นิดนึงใช่
เข้าข้างตัวเอง อะฮะ
เขาอาจจะสนใจจริงแต่เขาจะไม่สนใจเท่าที่เธอคิดหรอก
อะฮะ
เงี้ยอันนี้คือเขาก็ซ้ำมาจากแบบนักเรียนหลายๆคนเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นอย่างที่พี่ปีบอกเลยผู้ชายเป็นอย่างนี้มันเลย
ครับ
ส่งผลให้ friend zone อะเหมือนถูกสงวนไว้ให้เพศชายเท่านั้น
อืม ก็คือผู้ชายจะเกิดขึ้นมากกว่า เพราะว่าความสนใจในตัวอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ ไม่เท่ากัน ก็คือผู้ชายเนี่ยสนใจผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงสนใจผู้ชาย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไปตกว่า เฮ้ย ฉันชอบเขา แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบฉัน
อืมขณะเดียวกันพอผู้หญิงเจอภาวะเนี้ยผู้หญิงก็จะเปลี่ยนใจได้เร็ว
สนะ ประมาณนี้
หรือไม่แสดงออกอะไรขนาดนั้นประกอบกับไม่เทเต็มตัวแต่แรกด้วยว้าวุ่นไม่แน่ใจเนาะอืม
อืม อืม ใช่
แล้วขณะที่ผู้ชายใส่เกียร์เต็มมากกว่าก็ก็จะค้างอยู่ที่ friend zone กันได้แต่ถามว่ามันไม่ได้เลยไหมคือไปอยู่ใน
ครับ
friend zone แล้วจะ friend zone forever หรือเปล่า
อือฮึ
อ่ะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะมาคุยกันคือไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปว่ะ
อือฮึ
อันนี้งานวิจัยนี้ถูกเขียนใน Pocket Book Theory of Us เล่มสามนะคะ
เหมือน เหมือน เหมือนผมเป็นคนทำวิจัยเองเลย แต่ไม่ใช่ ผมเอาวิจัยมาเขียนอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่นะ เอาเอามาอ้างอิงเอามาอ้างอิงนะคะคืออยากอ่านละเอียดอะไปได้เลย
อะฮะ อะฮะ โอเค
เอออยู่ใน Theory of Art มีราคาลดหน้าเว็บไซต์โดยนายแพทย์ปรีเชษฐ์โชติศักดิ์นั่นเอง
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
<chuckles>
ใครวะเนี่ยเออดูเป็นคนอื่นคนไกลพี่ปีเล่าหน่อยดิเรื่องการวิจัยของดอกเตอร์ลูซี่ฮันน่ะมันยังไง
อะฮะ ก็คือเขาวิจัยโดยการเอาคู่ที่แต่งงานแล้วอะเนาะ แล้วก็มาดูกันว่าแบบ
อืม
เออ คนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ย มาเทียบกันสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็นหน้าตาพอๆกันกับหน้าตาแบบห่างชั้นกัน
อืม
เช่น คล้ายๆแบบคนหนึ่งสวยคนหนึ่งหล่อ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
อ่า
อีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือ
พอๆกัน
อ่า ไม่ ก็คือสวย สวยหล่อเหมือนกันกับไม่สวยกับหล่ออะไรอย่างเงี้ย หรือหล่อกับไม่สวยประมาณอย่างเงี้ย
อ่าอืม
ซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ทีนี้เก็บข้อมูลว่า เอ้ย คนเหล่านี้ก่อนที่เขาจะมาเป็นแฟนกันแต่งงานกันเนี่ย เขาคบกันนานเท่าไหร่ ใช้เวลาที่จะคบกันก่อนเป็นแฟนกันนานแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ในการจีบกันนะเนาะ เขาก็บอกว่าไอ้กลุ่มคนที่เป็นแฟนกันโดยที่หน้าตา
อืม
เอ่อ พอๆกันเนี่ย จะใช้ระยะเวลาในการดูใจกันเนี่ย ค่อนข้างสั้น แบบ
อืม
แป๊บเดียวอ่ะ สองเดือน สามเดือน แล้วค่อย แล้วก็ตกลงกันเป็นแฟนกันเรียบร้อยเลย อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ถ้าคนที่หน้าตาห่าง
อืม
ห่างกัน เช่นสวยกับไม่หล่อหรืออะไรเงี้ย
เออ
ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะเป็นแฟนกัน ก็คืออาจจะใช้เวลาแบบเป็นแบบ เขาบอกว่าเฉลี่ยประมาณสักเก้าเดือน
ขึ้นไปอืมอืม
เนาะ ใช่ ซึ่งมันก็เลยนำมาซึ่งข้อสรุปว่า เออ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราสามารถประเมินหน้าตาของเรากับเขาได้เนาะว่าเรา เฮ้ย พอๆกันไหม เราก็อาจจะเลือกกลยุทธ์ในการจีบได้อย่างเหมาะสม ก็คือสมมุติถ้าคุณรู้สึกว่า โอเค หน้าคุณพอๆเขาอะแบบ เออ ไม่สวย เขาก็ไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ย คุณก็เข้าแบบรวดเร็ว
อืม
ก็คือบุกเลย เฮ้ย
ปิดปิดได้เร็ว <chuckles>
อ่า เอ้ย ชอบนะ โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถที่จะจบได้เร็วกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าหน้าตาคุณแบบ
อืม
อื้อหือ เขาหล่อจังเลย หรือเขาสวยจังเลย แต่เราไม่หล่อ เราไม่สวยเลยอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเลือกกลยุทธ์ที่ค่อยๆเป็นเพื่อนนะครับผม เขาบอกว่าลักษณะนี้มันเหมือนเป็นการทำให้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรู้ข้อดีข้อเสีย หรือรู้แบบคุณสมบัติอื่น ๆ ที่นอกจากเรื่องหน้าตารูปร่างอะ
อืม
คือสมมุติถ้าเราแบบเพิ่งเจอกัน เราก็รู้แค่หน้าตารูปร่างเนาะ แต่ถ้าเรารู้จักกันแบบ โอ้โฮ ใช้เวลา ระยะเวลาดูใจกันนานอะ เราก็ได้รู้นิสัยเขาด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเพิ่ม
อืม
possibility ในเรื่องที่เราจะเป็นแฟนกันได้ ประมาณนี้ อือฮึ
อันนี้ที่จริงเอาคิดมาได้อีกอย่างนึงอันนี้ในเคสคนที่ตั้งใจจะพุ่งไป
อือฮึ
แบบเอ้ยเราชอบเขาแล้วเรายังไงต่อเนาะในบางกรณีอ่ะมันเป็นเพื่อนกันก่อนจริงๆหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ว่าตั้งใจจะเป็นแฟนกันเลยตั้งแต่แรก
อืม อืม อือฮึ
มันเลยขาด step spark
อืม
step ที่ step ที่โอ้เห็นแล้วชอบเขาเลยอ่ะเพราะเราไม่ได้คิดจะชอบไงคะแต่ไอการเป็นเพื่อนกันก่อนในที่เนี้ยมันทำให้เห็นความดี
อือฮึ อืม อือฮึ
มันทำให้เห็นความเก่งเห็นคุณลักษณะที่เราพึงประสงค์อะในตัวมนุษย์คนนั้นโดยที่ stage spark หน้าตาไม่ได้จำเป็น
อืม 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 อือฮึ
เออมันเรามองในมุมว่าไม่ตั้งใจจีบบ้างแต่แบบอยู่ในสังคมเดียวกันมองไปมองมาหรือว่าเอ้ยคนนี้มันเท่ดีว่ะ
ใช่ อือฮึ อา
เท่ในแง่การงานอะไรตรงนี้คือเลยไปได้เลยกลายเป็นได้เรียนรู้เขาอะก่อน
ครับ
อีกอะที่จะมองในมุมนั้นเชื่อว่าหลายคู่เป็นแบบนั้นก็มี
อือฮึ
คือไม่ใช่ exactly friend zone หรอกรู้จักกันนั่นแหละอยู่ใน circle ของกันและกันแล้วก็พอมันไม่ได้วางใจว่าจะต้องชอบอะ
อืม อืม
ก็ได้เรียนรู้อย่างเป็นกลางว่าเขาดีเขาไม่ดี
อะฮะ
ก็พัฒนาได้อืมโมเดลนี้ก็ใช้ได้นะ
อา ครับ ไปแบบสบาย ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไปแบบสบายๆเห็นอกเห็นใจกันแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เขาเลยเขาเลยจะมีคำประมาณว่าเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เราจะมีความสุข
อือฮึ
เออสังคมที่เราจะ
อืม
happy
อือฮึ
เออพอพอแบบมันก็ได้ศึกษากันในมุมที่มันครบ
อืม
ขึ้นอืมมากมากกว่าการพุ่งเป้าว่าจะต้องจะต้องรู้สึกอะไรเพียงอย่างเดียวอืม
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยมันมีทฤษฎีหนึ่งที่อธิบายได้เหมือนกันนะคะในกรณีที่ไม่ได้เลื่อนขั้นสักทีว่ะ
อา <chuckles>
<laughs> friend zone แล้วเกิน friend zone all the time นะคะมันชื่อว่าทฤษฎี
อา
ladder theory
หรือทฤษฎีบันได
บันไดอืมเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยมีบันไดเดียว
ครับ อืม
แต่นั่งกันขั้นละคน
อะฮะ
หรือว่าบางคนหลายหลายขั้นก็อาจจะมีบางขั้นก็มีอาจจะมีหลายคนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
คือผู้หญิงคนนึงเข้ามาเนี่ยถ้าอยู่แบบยังไม่ได้ชอบมากจะอยู่ที่หนึ่งสองสามชอบมากก็อยู่ที่ห้าหกชอบสุดๆต้องจีบอยู่ที่เจ็ดแปด
อืม อือฮึ อือฮึ
ขณะที่ผู้หญิงเขามีสองบันไดเลยคือบันได
เพื่อน
แฟน
กับแฟน
กับบันไดเพื่อนใช่
อา
เออมันยกบันไดแฟนของผู้ชายมา
อะฮะ
อ่ามีชอบมากชอบน้อยเกลี่ยกันไปแต่บันไดเพื่อนก็บันไดเพื่อน
อะฮะ
แปลว่าต่อให้ขึ้นไปสุดใจก็จะเป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น
อา เป็นสูงสุด
โอ้ให้ฟังแล้วแบบ
ต่อให้เป็นแบบบนสุดของบันไดเพื่อนก็
ก็ยังไม่ใช่บันไดแฟน
อะฮะ
เออเศร้าอ่ะ
<chuckles>
เหมือนโลมาที่ไม่ใช่ปลาอยู่ดี ต่อให้ใกล้เธอเท่าไหร่ฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี
<chuckles> อะฮะ
เออ อ่ะลองมากๆนาดาวก็คิดลิขสิทธิ์ไปอีก มัน
<chuckles>
มันเหงาอ่ะพอคิดอย่างเงี้ย <laughs> แต่ โอ๊ย พูดแล้วหมดกำลังใจจังเลย
อืม
คือ นี่ขนาดไม่ใช่คนชอบเพื่อนนะ ไม่เคยเลยแต่ฟังแล้วแบบ
อือฮึ
โอ้ เฮ้ย คนเรามันไม่ควรจะแย่ขนาดนั้น
อืม
นี่มันคือการอธิบายไงว่าทำไมผู้ชายถึงจะมีคำว่าผู้ชายไม้เลื้อย
มันแปลว่าอะไร ผู้ชายไม้เลื้อยเนี่ย
อยู่ใกล้ใครก็ชอบเขาไปหมด
อ๋อ เหรอ
เพราะทุกคนมีโอกาสเลื่อนขั้นได้ตลอดเวลาไงในบันไดของเขาอะเออ
อาใช่
ผู้หญิงเนี่ยมันไม่มีคำนี้นะ
ๆ ครับ
ผู้หญิงมันคือเป็นอะไรก็เป็นอะ <laughs> อยู่ไป
อืม
แต่เราคิดว่าในบางทีเนี่ย ถ้า friend zone จะได้ผล ถ้าการเป็นเพื่อนมันจะ work มันเป็นไปได้ว่าคุณไม่ได้อยู่บันไดเพื่อนแต่แรกเว้ย คุณอยู่บันไดแฟน
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบคุณมากขนาดนั้นในเวลาแรกแล้ว
อือฮึ
เวลาเอยอะไรเอยมันทำให้คุณกับเขาเข้าใจกันมากขึ้น
อือฮึ อืม ๆ
เออ ก็ ก็เป็นได้เหมือนกัน ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยอืม
อะฮะ อา สิ่งที่ควรทำ ก็คือ กระโดดจากบันไดเพื่อนไปบันไดแฟน
มันโดดได้ไหมวะ เขาต้องขยับให้เราเองเด็เออ
<chuckles>
เอาใน ในมุมพี่ปีก่อนทิ้งท้ายตรงนี้ว่า ยังไงดี ที่จะพลิกความเป็นเพื่อนมาใช้ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เออ
หรือคิดว่าควรจะเป็นยังไง อืม
มันก็ ถ้าถามว่ายากก็ยาก ยากพอสมควรนะ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นเพื่อนกันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ใจหนึ่งเราก็รู้สึกเสียดายด้วย
อืม
ถ้าสมมุติว่า เพราะว่าการโดดข้ามบันไดอะ มันคือการที่เราอาจจะตกจากทั้ง สอง บันไดไปเลยเนาะ
อืม
เออ อุ๊ย พูด บ พูดแล้วคมนะ
ค
<chuckles>
ม
เออ มันก็เลยมีความ <tsk> สำหรับพี่ พี่ก็จะกลัวอันนี้เยอะ หมายถึงว่ากลัวว่า เออ เฮ้ย เราจะเสียความสัมพันธ์ ถ้าต้องโดดข้ามอันนี้ไป อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะโดดแล้วแบบ โอเค เราไม่ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ย แล้วอยากจะโดด เรา ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือก็ต้องแสดงให้ชัดเจนอะว่า เออ เฮ้ย ตอนนี้เราแบบไม่ได้เพื่อนแล้วนะ หรือว่าอาจจะใช้
อืม
ให้หายไปหน่อย หมายถึงว่า คือถ้าเราสมมุติหายไปจากชีวิต
อาจจะหลบหายไป
อา หลบหายไป
ไม่ต้องตามหา
<chuckles>
<laughs> โอ๊ย
ขอเวลาให้ฉัน <chuckles>
<laughs> เออ ร้องเพลงแล้วแม่ เออ ขอขอเวลาพักใจว่างั้น
เออก็
ไม่อยากเสียเพื่อน
อะฮะ
แต่ตอนนี้ยังคบกันไม่ได้
อา
อืม
อา ก็คือแบบหลบไปแบบ อ่า อาจจะหลายเดือน หลาย เป็นปี อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเพื่อให้เราลงไปจากตรงไบ ไอ้บันไดเพื่อนนั้น แล้วเราค่อยกลับมาใหม่พร้อมกับเป็น เอ่อ เขาเรียกมาสู่บันไดแฟนอีกครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไปเก็บเวลที่อื่นก่อนตอนนี้อะไรเงี้ย
หลบเลียแผลใจ
อะฮะ
เออ โอเค
เออ แล้วพอกลับมาเราอาจจะแบบ เออ แบบ อ่า เรามี มีการมีงานทำเท่ๆดีๆ
ลองมองฉันใหม่ลองมองฉันใหม่
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเออ
อ๋อ
กลับมาแบบ เออ เฮ้ย เธอ เขาอาจจะแบบตกใจ เฮ้ย คนนี้แบบหล่อขนาดนี้เลยเหรอ แบบดูดีขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ เออ ก็มองเปลี่ยนไปจากเพื่อนก็กลายเป็นแฟน อะไรงี้ได้เนาะ อืม
อ่า ในมุมของเรา
อืม
เราผู้ไม่ได้มีทัศนคติด้านนี้เหมือนพี่ปีเลย
ครับ
ออมผู้ไม่รู้จักคำว่าแอบรักผู้ไม่สนับสนุนให้ใครแอบรักทั้งนั้นทุกคนเท่ากันรักต้องบอกนะ
<chuckles> อะฮะ
เรามีทั้งเรื่องมุมเราและเรื่องที่เป็นตัวอย่างดีๆอันนี้เราเสียดายที่เราจำชื่อฝ่ายชายไม่ได้แต่ฝ่ายหญิงของเรื่องนี้คือซูชิค่ะ
อื
ดาราผู้หญิงสุดฮอตครองใจเด็กหนุ่มๆหลายวัยนะ
ม อือฮึ
ไปอ่านเรื่องชีวิตลองเสิร์ชแค่ชีวิตรักซูชิก็พอ
อืมเป็นยังไงอะ?
ผู้ชายคนนี้เป็นเฟรนด์โซน ยืนระยะยี่สิบหรือสิบปีได้เหมือนกันนานมาก
เหรอ?
เล่นละครด้วยกันชอบเขาประมาณนี้นะคะแล้วซูชิไม่ชอบผู้ชายอ๋อมันจำชื่อผู้ชายไม่ได้เสียใจจังอืม
อืม
แล้วคือคุณซูชินะเขาก็ไปชอบดาราผู้ชายอีกคนนึง
อือฮึ
แล้วก็อยู่บ้านคนเดียวเพราะดาราจีนสมัยก่อนนะฮะมีแฟนเหมือนดาราไทยนั่นแหละคือต้องโสดเนาะผู้หญิงก็เปิดตัวไม่ได้ซูชิเนี่ยเขาเขาเหมือนเขาโตมาจากหนังเกรดบีอะค่ะที่โปนิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของอีกฝั่งก็ร้องไห้คนเดียวพี่คนนี้เขาก็ไปเป็นแบบเพลงโพลีแคทเลยไปประคบประหงมปลอบใจดาราดังด้วยนะจำชื่อเขาไม่ได้ก็ก็ไม่ว่าจะพยายามยังไงซูชิก็
อ๋อ เหรอ? อือฮึ อือฮึ อืม ปลอบ อืม ไม่สนใจ
ดันออกอะด้วยเหตุผลว่าไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้
อะฮะ อะฮะ
จะเก็บเขาไว้ที่บันไดขั้นสิบของเพื่อนตลอดไปอ่ะเข้าใจป่ะ
อะฮะ อะฮะ
นี่แบบเฮ้ยได้เหรอวะแต่เขาก็ทำยืนระยะไปสิบปีนะเว้ยประมาณนั้นเลยอ่ะสุดท้ายคือจับพลัดจับผลูไปกลายเป็นว่าไงหรือป่ะเขาได้คบกันแล้วนะจ๊ะเขาแต่งงานกันแล้ว
อืม อืม อ้าว เหรอ โอ
yes
้
เฮ้ยถ้าอยู่แข็งแกร่งมากพอ
ใน เขาเรียกยืน ยืนระยะ ยืนระยะ
ยืนระยะ
<chuckles> อะฮะ
สุดท้ายเราจะได้มาเว้ย
ครับ <chuckles>
ก็ถ้ามันจะใช่มันก็ใช่ไม่ว่าจะโดนอะไรมาคั่นผู้ชายคนนี้นะมีมีภาวะที่ซูชิอะแนะนำเพื่อนให้เลยนะเว้ยโอ้แนะนำเพื่อนดาราเหมือนกันให้พี่คนนี้เลยพี่คนนี้ไม่รู้เขาเพราะชอบซูชิหรือเปล่าหรือยังไงก็แต่งงานนะไปไปลองอยู่กันมา
อือฮึ อืม อือๆๆ เหรอ?
เออ finally เขากลับมาแต่งงานกันใช่
เชี่ย
นี่เป็นแบบว่า
เชี่ยมัน มันโหดมากเลยนะ หมายถึงว่าแบบแนะ
success case เว้ยเออ
คือแบบว่า <chuckles> เดี๋ยวมันดูไม่ค่อย success เท่าไร ซูฉีแนะนำเพื่อนให้แต่งงาน
<laughs>
<chuckles> แล้ว
ใช่เพราะเขาเขาเขามองคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเพจเพจชื่อกระบี่เดียวดายอะไรสักอย่างอะค่ะเป็นแปลเป็นไทยแล้วอ่านง่ายไปลองได้เลยเราอ่านแล้วเรา impress อะ
เออ แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็ เหรอ? เออ เออ ๆ ๆ
เออแต่ขณะที่แฟนเรามองว่างี่เง่าซูชิอะงี่เง่า
<chuckles>
ทำร้ายผู้ชายคนนึงได้ยังไงนานขนาดนั้นอ้าวก็จริง
อ๋อ
ซึ่งแต่ในมุมดิฉันอันนี้คือ
อืม ๆ
success case ในมุมดิฉันคือบอกเถอะ
ครับ อืม
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้
อือฮึ
จะทำยังไงก็ทำถ้าสมมุติว่าเป็นคนชนก็ชนเลยไม่เป็นไรไม่คำว่าไม่มีอะไรจะเสียนั่นแปลว่าจบเร็วได้เริ่มใหม่เร็วนะคะ
อือ ๆ อืม อือฮึ
ไม่คาใจ
อืม ครับ
เออแต่ถ้าเป็นเพื่อนแค่เราคิดว่าเราจะไปกลยุทธ์เพื่อนก็ไปเพียงแต่จุดนึงถ้ามันใกล้บอกเลยว่าเราอยากเปลี่ยนไปอย่างอื่นนะคิดว่ายังไงลองลองมองเราในแทร็กนั้นดูบ้างไหม
อืม อืม อือฮึ อืม
เปิดใจดูตรงนี้ซิถ้าไม่ได้เรายินดีจะว่ากันไปว่าเธอยินดีจะเป็นเพื่อนกับเราอยู่หรือเปล่า
อือฮึ
อยากให้มองในเคสของคนที่ไม่อยากเสียเพื่อนว่าวันวันหนึ่งถ้าเรามองเขาเป็นอย่างอื่นไปแล้วอะเราจะอยากเป็นเพื่อนกับเขาอยู่อะ
อืม
อืมคำว่ากลัวเสียเพื่อนของพี่ปีอ่ะเออ
อืม ๆ
เราเสียไปแล้วตั้งแต่วันที่เราชอบเขานะถูกไหม
อา ใช่ๆๆอะฮะ
เราไม่ได้อยากเป็นเพื่อนอยู่แล้วไงเออดังนั้นคือถ้าถ้าสมมติเขาไม่เป็นอ่ะก็ไม่เป็น
อืม อือ ๆ ๆ
อืมมันอาจจะได้ปลดล็อกอะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยทำให้เราเริ่มใหม่เร็วขึ้นจะเป็นยังไงก็เป็นอ่ะเออสุดท้ายก็มันได้คำตอบไหมคะ
ครับ อือฮึ
อืม
อืม
จริงเราเราเราพอคิดไม่ซื่อเราเสียเพื่อนแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่ตอนบอกหรอกดังนั้นก็
<laughs> ตั้งแต่คิดแล้วเนาะ
ใช่มันนี่มันคือให้มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตัวเขานะมันคือการที่เรายอมรับกับตัวเองอะ
ครับผม อือฮึ
เออก็ก็เนี่ยถ้าเคารพความเป็นเพื่อนบอก
อืม
จริงแล้วเดี๋ยวดีไม่ดีใครจะรู้อาจจะดีก็ได้นะคะอืมสู้ๆทุกคนยอดมนุษย์
ครับ
friend zone
Yeah yeah
เออเราไม่ได้อยู่ในนั้นแต่เราก็เป็นกำลังใจให้พวกนาย
ครับ
เหมือนแฟนซูชิเศร้าว่ะฉันจำชื่อเขาไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ฉันอ่านแล้วฉันแบบเฮ้ยนายคือแบบ
สุดยอด
นานๆจะมีอะไรแบบนี้อ่ะเออน้อง
อืม
ก็อยากให้ไปลองลองคิดกันว่าเจ็บไหมไหวไหมอืม
อืม
ค่ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่ห้าสิบสองนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ